สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบังนัทลั่นทุกโพยทีเด็ดบอลสเต็ปสามกับวิเคราะห์บอลวันนี้ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของบังนัทไว้ด้วยและส่วนท่านใดนะครับที่มองหาที่เชียร์ฟุตบอลดีๆการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับผม อย่าลืมแอดนำหน้า ส่วนวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับผมบอลหลักๆก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเกาโชซีรีอาอิตาลีโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับและก็ลีกรองอื่นๆนะครับรวมถึงอ่า แอฟริกันเนชั่นคัพนะครับแล้วก็ไทยลีกนะครับแต่ส่วนสามคู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้ครับก็จากสามลีกสามสไตล์นะครับผมโดยคู่แรกเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษซันเดอร์แลนด์พบกับลีดยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันในเวลาสามทุ่มนะครับคู่ที่สอง เอ ซี มิลานพบกับเวโรนาคู่นี้เตะกันในเวลา หกโมงครึ่งนะครับผมและคู่สุดท้ายครับเป็นโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกอารัวกาพบกับกิลวิเซนเต้คู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับซันเดอร์แลนด์พบกับลีดยูไนเต็ด ผลงานการเจอกันของสองทีมนี้นะครับในสิบนัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าเป็นในในลีกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมในระหว่างปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมแล้วทั้งคู่ก็ได้เลื่อนชั้นมาในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับโดยในสิบนัดนั้นนะครับก็เป็นทางซันเดอร์แลนด์ครับชนะได้สี่เกมเสมอสามและแพ้ไปสามเกมคู่นี้เจอกันถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับและถ้าหากนับกันในช่วง สองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยสี่เกมนี้นะครับก็ถือว่าสูสีเช่นกันนะครับผมโดยผลัดกันเอาชนะไปคนละหนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับส่วนในฤดูกาลนี้ครับขึ้นมาเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับผมผลงานของซันเดอร์แลนด์ในห้าเกมนี้นะครับถือว่าพอใช้ได้นะครับไม่แย่ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้ห้าเสียหกนะครับค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่หนึ่งลูกเสีย หนึ่งจุดสอง ต่อเกมโดยในห้าเกมนี้ครับก็ชนะบอร์นมัธนะครับผมเสมอลิเวอร์พูลแพ้ให้กับแมนซิตี้ชนะนิวคาสเซิลแล้วก็เสมอกับไบรตันครับในเกมล่าสุด ส่วนในบ้านครับผมยังไว้นะอ่ายังคงไว้ใจได้นะครับสำหรับทางซันเดอร์แลนด์ห้าเกมล่าสุดครับชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ยิงได้เก้าเสียห้าค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด และก็เสียหนึ่งลูกต่อเกมครับโดยในบ้านนี้ก็ชนะกับทาง วูฟแฮมตันเสมอเอเวอร์ตันเสมออาร์เซนอลชนะบอร์นมัธแล้วก็ชนะนิวคาสเซิล ส่วนผู้มาเยือนครับจากอย่างลีดยูไนเต็ดครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับก็ไม่แย่เช่นกันชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้สิบสามเสียเก้าค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ สองจุดหก เสีย หนึ่งจุดแปด นะครับยิงเยอะเสียน้อยโดยในห้าเกมนี้ครับก็แพ้ให้กับทางแมนซิตี้ชนะเชลซีเสมอลิเวอร์พูลแพ้อ่าเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับและเกมล่าสุดครับสวยหรูเลยครับเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไปถึง สี่หนึ่ง ส่วนเกมเยือนครับยังคงห่วยอยู่นะครับผม ห้า เกมล่าสุดเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยังไม่ชนะ โดยใน ห้า เกมนี้ครับก็ยิงไป สี่ อ่า สี่ ลูกเสีย สิบสอง ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เสีย สองจุดสี่ นะครับ ยิงน้อยแล้วเสียเยอะนะครับเกมเยือน โดยใน ห้า เกมเยือนครับก็แพ้ให้กับทางเบอร์ลี่ แพ้ไบรตัน แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ แพ้แมนซิตี้ แล้วก็เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป ส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันครับของ สอง ทีมนี้ ซันเดอร์แลนด์ครับอยู่อันดับ เจ็ด ครับผมแข่ง สิบเจ็ด ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สี่ ยิง สิบเก้า เสีย สิบเจ็ด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ ส่วนทางลีดครับอยู่อันดับ สิบหก แข่ง สิบเจ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ แปด ยิง ยี่สิบสี่ เสีย สามสิบเอ็ด นะครับ มี สิบเก้า คะแนน ส่วนถ้าในเกมเหย้าครับผมในบ้านของทางซันเดอร์แลนด์ แปด เกม ชนะ ห้า เสมอ สาม ยังไม่แพ้นะครับในบ้าน ยิง สิบห้า เสีย เจ็ด เก็บได้ สิบแปด คะแนนครับจากการเล่นในบ้าน แปด เกม ส่วนเกมเยือนของทางลีดครับผมอยู่อันดับ สิบเก้า เลยครับ แข่ง แปด เกมชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง หก ยิงได้ เจ็ด เสีย สิบเก้า และเก็บได้แค่ สี่ คะแนนนะครับสำหรับการเล่นเป็นเกมเยือน แปด นัด ดังนั้นครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้ามองจากฟอร์มการเล่นในภาพรวมค่อนข้างสูสีกันครับแต่ถ้าเป็นบ้านเหย้าเยือนนี่ต้องบอกว่าทางซันเดอร์แลนด์นั้นทำได้ดีกว่ามาก ดังนั้นราคาครับจึงเป็นทางซันเดอร์แลนด์ครับมาต่อที่เรทเสมอนะครับผมเป็นราคาน้ำขาวนะครับบางเจ้าให้ทางซันเดอร์แลนด์นั้นดูดีกว่าแต่บางเจ้าก็เปิดมาเป็นราคาน้ำลบสิบครับตรงนี้มองว่าสูสีกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ราคาปัจจุบันครับยังคงยืนพื้นที่เรทเสมอนะครับผมตรงนี้นะแต่ราคาน้ำครับมีการปรับขึ้นลงครับและทางเจ้าบ้านกับทางทีมเยือนนะครับบางเจ้าปรับสูงขึ้นนะครับให้กับทางเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์แล้วก็ปรับลดลงให้กับทางผู้มาเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับแต่ราคายังคงเป็นราคาน้ำขาวนะครับซึ่งยังมองว่าทางซันเดอร์แลนด์นั้นยังคงดูมีโอกาสมากกว่า ดังนั้นในส่วนของราคาหน้าเสือจะจะเป็นเช่นไรครับตามไปดูกันนิดนึงนะครับ และสำหรับคู่นี้นะครับเปิดมาชนเรทเสมอนะครับซันเดอร์แลนด์อยู่เอ่อเป็นเรทเสมอขาวนะครับอยู่ต่อซันเดอร์แลนด์ได้อ่า ได้ แปดสิบห้า นะครับอยู่ลีดนะครับลองได้เต็มเสีย เก้าสิบเก้า นะครับและส่วนราคาอย่างรองนะครับอย่างปอและครึ่งลูกนะครับเป็นราคาน้ำลบห้า และในส่วนของราคา fixed odds หนึ่งคูณสองนะครับตรงนี้เปิดมาค่อนข้างสูสีและใกล้เคียงกันนะครับโอกาสออกทั้งสามหน้านั้นก็มีสูงนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับถ้ามองจากฟอร์มการเล่นสถิติการเจอกันสูสีกันเลยทีเดียวที่เจอกันใน ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแต่ในฤดูกาลนี้ครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยเป็นทางซันเดอร์แลนด์ทำได้ดีกว่านะครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะบุกไปเสมอกับทางไบรตันมาแต่เกมนี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับซึ่งยังคงไว้ใจได้ส่วนทางลีดยูไนเต็ดนะครับผมแม้ว่าเกมล่าสุดนะครับจะเปิดบ้านชนะทางคริสตัลพาเลซมาได้ถึง สี่หนึ่ง นะครับแต่เกมนี้ต้องไปเยือนนะครับและเกมเยือนของทางลีดยูไนเต็ดยังคงไม่ดีนะครับ อ่าห้าเกมล่าสุดแพ้ไปถึงสี่เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับดังนั้นครับถ้าจะมองหาผู้ชนะนะครับบางยังมองว่าซันเดอร์แลนด์ในบ้านนั้นน่าลุ้นน่าเชียร์มากกว่านะครับคู่นี้บางขอตีตั๋วเชียร์ทางซันเดอร์แลนด์นะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรสำหรับคู่แรกใครชอบซันเดอร์แลนด์นะครับกดหนึ่งส่วนใครชอบลีดยูไนเต็ดก็กดสองมาได้นะครับผม และในส่วนของคู่ที่สอง บอลกัลโช่อาอาซีรีอาอิตาลีนะครับ เอ ซี มิลานพบกับเวโรนาคู่นี้เตะกันเวลา หกโมงครึ่งนะครับส่วนผลงานการเจอกันของสองทีมนี้นะครับในสิบนัดหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เอ ซี มิลานครับผมปีศาจแดงดำชนะไปถึงเก้าเกมและเสมอไปหนึ่งเกมโดยยังไม่แพ้ให้กับเวโรนาเลยสักหนึ่งเกมนะครับต้องบอกว่าสถิติการเจอกันคมมิดเลยนะครับสำหรับ เอ ซี มิลานส่วนฟอร์มของทาง เอ ซี มิลานในช่วงนี้นะครับถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมนะครับฟอร์มยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับโดยในห้าเกมนี้ครับยิงไปหกเสียเจ็ดนะครับค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เสีย หนึ่งจุดสี่ โดยในห้าเกมนี้ครับก็ชนะลาซิโอแพ้ให้กับลาซิโอในบอลถ้วยชนะโตริโนเสมอกับซาซูโอโลและเกมล่าสุดนะครับในบอล ซุปเปอร์โคปาครับแพ้ให้กับนาโปลีไป สองศูนย์ นะครับส่วนฟอร์มในบ้านครับยังคงดูดีอยู่นะครับผมฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวชนะสามเสมอสองและยังไม่แพ้ยิงไปแปดเสียห้านะครับค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เสียหนึ่งลูกต่อเกมโดยในบ้านนะฮะโดยในบ้านห้าเกมนี้ครับก็ชนะฟิออเรนติน่าเสมอปิซ่าชนะโรม่าชนะลาซิโอแล้วก็เสมอกับซาซูโอโลไป ส่วนผู้มาเยือนอย่างเวโรนาครับฟอร์มในช่วงนี้นะครับถือว่าก็ยังโอเคครับใช้ได้อยู่นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกม ยิงไปเจ็ดเสียหกครับค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เสีย หนึ่งจุดสอง นะครับต่อเกมโดยในห้าเกมนี้ก็เสมอกับเลเช่แพ้ให้กับปาม่าแพ้เจนัวชนะอัตแตลันตาแล้วก็เกมล่าสุดครับบุกไปชนะฟิออเรนติน่ามาได้ สองหนึ่ง นะครับส่วนเกมเยือนของทางเวโรนาครับฟอร์มยังไม่ดีนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองยิงได้สี่เสียหกครับผมค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เสีย หนึ่งจุดสอง ต่อเกม โดยในเกมเยือนห้าเกมนี้ครับก็เสมอกับปีซ่าแพ้ให้กับโคโมเสมอเลเช่แพ้เจนัวแล้วก็ชนะฟิออเรนติน่านะครับ ส่วนตารางคะแนนสำหรับคู่นี้นะครับ เอ ซี มิลานครับอยู่อันดับสองนะครับผมแข่งสิบห้าชนะเก้าเสมอห้าแพ้หนึ่งยิงยี่สิบสี่เสียสิบสามมีสามสิบสองคะแนนนะครับ เกมนี้ถ้าชนะก็มีโอกาสแซงอินเตอร์มิลานนะครับผมส่วนทางเวโรนาครับอยู่อันดับสิบแปดนะครับผมแข่งสิบห้าชนะสองเสมอหกแพ้เจ็ดยิงสิบสามเสียยี่สิบสองแล้วก็เก็บได้สิบสองคะแนนนะครับสำหรับทางเวโรนาถ้าเกมนี้ชนะนะครับก็จะขยับขึ้นไปนะครับอยู่ที่อันดับสิบห้านะครับสำหรับเวโรนา ส่วนฟอร์มเกมเหย้าครับของทาง เอ ซี มิลานแข่ง แปด เกมครับชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิง สิบสอง เสีย แปด นะครับเก็บได้ สิบเจ็ด คะแนนจากการเล่นในบ้านตัวเอง แปด เกม ส่วนเกมเยือนของทางเวโรนาครับผมแข่ง แปด เกมชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงได้ ห้า เสีย สิบสาม เก็บได้ หก คะแนนครับจากการเล่นเป็นเกมเยือน แปด นัด ดังนั้นครับในส่วนของราคาครับจึงเป็นทาง เอ ซี มิลานครับมาต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับผมตรงนี้เป็นราคาน้ำลบสิบ บางเจ้านะครับเปิดมาเป็นขาวครับผมกระแสก็ยังมองว่าค่อนข้างจะสูสีครับกับราคานี้ แต่ในส่วนของราคาปัจจุบันครับหลายๆเจ้ายังคงยืนพื้นอ่าทุกเจ้านะครับยังคงยืนพื้นอยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับผมแต่บางเจ้าเริ่มมีการปรับน้ำลดลงให้กับทาง เอ ซี มิลานนะครับผมตรงนี้คงมองว่าโอกาสที่ เอ ซี มิลานจะชนะนั้นก็ยังมีมากกว่านะครับและในส่วนของราคาหน้าเสือจะเป็นเช่นไรตามไปดูกันนิดนึงครับ และในส่วนของราคาหน้าเสือครับ เอ ซี มิลานนะครับเปิดต่อที่ราคาลูกครึ่งควบอ่าลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำขาวอยู่ต่อได้ แปดสิบสี่ อยู่รองได้เต็มเสีย เก้าสิบแปด นะครับจากทีแรกที่เปิดมาลูกควบลูกอ่าลูกควบลูกครึ่งนะครับเป็นราคาน้ำลบสิบที่สูสีกันแต่ตอนนี้ครับราคาน้ำเปิดกว้างมากนะครับสำหรับทาง เอ ซี มิลานที่จะชนะและในส่วนของราคารองอย่างหนึ่งลูกนะครับเป็นราคาน้ำแห้งๆนะครับจ่ายอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับอยู่ต่อจ่าย ห้าสิบเก้า อยู่รองได้เต็มเสีย เจ็ดสิบสาม นะครับผมและในส่วนของราคาลูกครึ่งเป็นราคาน้ำลบห้า และในส่วนของราคา fixed odds หนึ่งคูณสองครับเปิดมาได้สวยงามนะครับผม เอ ซี มิลานจะชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับส่วนทางเวโรนาจ่ายสูงอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ และเสมอจ่ายอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ นะครับ สำหรับคู่นี้ครับสถิติการเจอกันชัดเจนครับคมมิดเลยนะครับสำหรับทาง เอ ซี มิลานที่ชนะทางเวโรนาส่วนผลงานในช่วงนี้ครับ เอ ซี มิลานยังมีผลงานเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่กลับกันครับในบ้านถือว่ายังมีฟอร์มที่ค่อนข้างน่าไว้ใจนะครับห้าเกมล่าสุดยังไม่แพ้นะครับและเกมนี้จะได้เล่นในบ้านส่วนทางเวโรนาครับผมในช่วงสองเกมล่าสุดทำได้ดีครับชนะติดต่อกันมาแต่เกมนี้ไปเยือน เอ ซี มิลานดูแล้วน่าจะเป็นงานยากสำหรับทางเวโรนานะครับ และฟอร์มเกมเยือนก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งเกมจากห้านัดนะครับผมแล้วก็เฉลี่ยการทำประตูก็ยิงน้อยเสียเยอะนะครับดังนั้นนะครับคู่นี้มองว่าทาง เอ ซี มิลานจะชนะทางเวโรนาครับหนึ่งเม็ดมีแน่ลุ้นเม็ดสองกินเต็มนะครับคู่นี้จัดไปครับ เอ ซี มิลานนะครับผมทุกท่านคิดเห็นเช่นไรสำหรับคู่ที่สองใครชอบ เอ ซี มิลานกดสามส่วนใครชอบเวโรนากดสี่ได้เลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อคู่สุดท้าย และสำหรับคู่สุดท้ายครับผมเป็นบอลซุปโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับผมอาลูก้าพบกับกิลวิเซนเต้นะครับผลงานการเจอกันของสองทีมนี้ครับสิบนัดหลังสุดในระหว่างปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นทางอาลูก้าครับเอาชนะไปได้ถึงห้าเกมเสมอห้าและยังไม่แพ้ให้กับทางกิลวิเซนเต้เลยนะครับแม้แต่เกมเดียวโดยในช่วงหลังครับห้าเกมล่าสุดครับหนักไปทางเสมอถึงสี่เกมนะครับและมีหนึ่งเกมที่อาลูก้าเปิดบ้านชนะทางกิลวิเซนเต้ไปได้ถึง สามศูนย์ ส่วนผลงานของทางอาลูก้าในช่วงนี้ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่ค่อยดีนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมยิงได้สามเสียเก้าโดยค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เสีย หนึ่งจุดแปด ต่อเกมห้าเกมนี้ก็แพ้ให้กับ ฟาเฟ่นะครับผม แพ้บากล้าแพ้ อามาดอลล่าชนะ อาแวก้าแล้วก็เสมอกับซันตาคาร่าไปนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านห้านัดนะครับก็ยังไม่ดีนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกม ยิงได้ สองเสียสิบเอ็ดนะครับผมค่าค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เสีย สองจุดสอง ต่อเกมโดยในบ้านครับแพ้ให้กับทางปอโต้เสมอกับฟามารีเคาแพ้โมไลเลนเซ่แพ้บาก้าแล้วก็ชนะอาแวก้านะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างกิลวิเซนเต้ครับผมฟอร์มมาห้านัดนะครับ ยังไม่ชนะนะครับเสมอไปสี่เกมและแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สี่เสียห้าค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เสียหนึ่งลูกต่อเกมโดยในห้าเกมนี้ครับก็เสมอกับ เอ วี เอส ฟูเตโบนะครับแพ้ให้กับทอนอ่าทอนเดล่าเสมอกี วิกตอเรียกีมาลาย เสมอกับคาซาปีอาแล้วก็เสมอกับลีโออาร์ไปครับในเกมล่าสุดส่วนเกมเยือนครับผม ก็หนักไปทางเสมอครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้เจ็ดเสียสี่ค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เสีย ศูนย์จุดแปด ต่อเกมห้าเกมเยือนครับผมก็แพ้ให้กับ อาคาเดมิโควิสุนะครับชนะอาแวก้าเสมอกับ เอ วี เอส ฟูเตโบเสมอกับวิกตอเรียกีมาลายแล้วก็เสมอกับคาซาปีอาไปนะครับ และในส่วนของตารางคะแนนณปัจจุบันนะครับของสองทีมนี้กิลเวสเซนเต้นะครับอยู่อันดับสี่นะครับแข่งสิบห้าชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สามยิงสิบเก้าเสียเก้ามียี่สิบหกคะแนนส่วนทางอาลัวก้านะครับแข่งสิบห้าชนะสามเสมอสี่แพ้แปดยิงสิบห้าเสียสามสิบเจ็ดมีสิบสามคะแนนนะครับส่วนเกมเหย้านะครับผมทางอาลัวก้านี้แปดเกมชนะสองเสมอสองแพ้สี่ยิงแปดเสียสิบเจ็ดเก็บได้แปดคะแนนจากการเล่นแปดเกมในบ้าน ส่วนเกมเยือนของทางกิลวิเซนเต้ครับ แปดเกมนี้ก็ชนะไปสามเสมอสี่แพ้หนึ่งยิงได้สิบเสียสี่เก็บได้สิบสามคะแนนจาก การเล่นเป็นเกมเยือนแปดเกม ดังนั้นครับในส่วนของราคาจึงเป็นทางกิลวิเซนเต้นะครับทีมเยือนมาต่อที่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับน้ำลบห้านะครับตรงนี้เป็นต่อราคานะครับแต่ยังคง ไม่ได้ไม่ได้เปรียบเจ้าบ้านสักเท่าไหร่นะครับผมดูแล้ววันนี้ทางเจ้าบ้านอย่างอาโลกาน่าจะมาสู้ไหวแต่ในส่วนของราคาปัจจุบันนะครับทุกเจ้ายังคงยืนพื้นอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาน้ำมีการปรับขึ้นลงนะครับผมทางเจ้าบ้านมีการปรับสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้มาเยือนอย่างกิลวิเซนเต้มีการปรับลดลงนะครับตอนนี้หลักๆแล้วเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับผมถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้นะครับแต่ในส่วนของราคาหน้าเสือเป็นเช่นไรครับตามไปดูกันนิดหนึ่งและในส่วนของราคาหน้าเสือครับกิลวิเซนเต้ต่อราคาครึ่งลูกนะครับน้ำลบห้าอยู่ต่อได้เต็มอยู่รองอาลูก้าได้แปดสิบห้านะครับและในส่วนของราคารองอย่างปอนะครับเป็นราคาบวกสิบอยู่ต่อได้เจ็ดสิบอยู่รองได้เต็มเสียแปดสิบห้าและในส่วนของราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นราคาน้ำลบห้านะครับอยู่ต่อได้ เต็มเสียเจ็ดสิบหกและอยู่รองได้หกสิบเอ็ดนะครับและในส่วนของราคา fixed odds หนึ่งคูณสองครับตรงนี้เปิดมาดูกล้าๆกลัวๆนะครับเปิดมาดูไม่ขาดนะครับผมกิลวิเซนเต้ชัยชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับอาโลก้าจ่ายอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ แล้วก็เสมอจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับตรงนี้มองว่าดูแล้วดูเก่งๆไงไม่รู้สำหรับ fixed odds หนึ่งคูณสองนะครับไม่ขาดนะครับสำหรับราคาครึ่งลูกและในส่วนคู่นี้นะครับผมสถิติการเจอกันนะครับเป็นทางอาโลก้ายังไม่เคยแพ้ให้กับกิลวิเซนเต้เลยนะครับในเกมสิบนัดหลังสุดนะครับการเจอกันชนะห้าและก็เสมอไปห้าเกมส่วนผลงานในช่วงนี้ครับกิลวิเซนเต้จะอยู่อันดับสี่นะครับและอาโลก้าอยู่อันดับสิบหกแต่ถ้าเจาะลึกไปถึงผลงานในช่วงหลังครับก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับผมกิลวิเซนเต้ช่วงนี้ฟอร์มก็ไม่ดีนะครับภาพรวมก็เสมอไปสี่แพ้หนึ่งใน ในเกมเยือนก็ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับส่วนทางอาโลก้าก็ไม่ต่างกันนะครับมองแล้วนะครับจากราคาที่เปิดมานะครับดูแล้ววันนี้ก็มองว่าทางอาโลก้าเนี่ยก็น่าจะ มีแต้มในบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับบางมองอย่างนั้นนะดังนั้นคู่สุดท้ายนะครับขอวัดใจไปเจ้าบ้านอย่างอาโลก้า น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคู่สุดท้ายทุกท่านคิดเห็นเช่นไรสำหรับคู่สุดท้ายครับผมใครชอบอาโลก้ากดห้าส่วนใครชอบกิลวิเซนเต้ก็กดหกมาได้นะครับเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับทั้งหมดสามคู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะครับ สรุปแนวทางวันนี้นะครับสามคู่ที่นำมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับคู่แรกแนะนำต่อซันเดอร์แลนด์นะครับคู่สองแนะนำต่อทาง เอ ซี มิลานและคู่สุดท้ายนะครับผมแนะนำลองฮะลองไปที่อารัวก้านะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรสำหรับสามทีมที่แนะนำไปในวันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากนั้นก็น้อยนะครับให้กับทุกท่านนำไปประกอบการตัดสินใจนะครับถ้าชอบก็จัดขัดก็สวนหรือปล่อยผ่านไปได้ และส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลดีๆการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวนะครับหรืออยากจะเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี เพื่อรับแนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากหน้าช่องนะครับหรือร่วมกิจกรรมอื่นๆมากมายนะครับก็ทักมาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับอย่าลืมแอดนำหน้าหรือง่ายกว่านั้นเพียงคุณคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับทักทายบังนัทมาได้เดี๋ยวบังนัทแนะนำให้ส่วนวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ